นะผมให้พวกเราได้ทบทวนมากแล้วก็ถามตัวเองว่าตนเองมีความสุขที่สุดตอนไหนในตอนเด็กๆได้ทำอะไรบ้างได้ทำกิจกรรมอะไรสนุกบ้างนะ หลังจากนั้นพวกเราก็ได้มาเล่าสู่กันฟังทีละคนทีละคน ทีนี้ อาจารย์จะถามว่า เมื่อทำแบบฝึกหัดนี้ ได้เล่าให้เพื่อนฟังก็ดีได้ฟังเพื่อนเล่าก็ดีเนี่ย เรามีความรู้สึกอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในหัวใจเราบ้างไหม หรือมีความคิดอะไรใหม่ๆที่มันแวบขึ้นมาในห้วงสมอง ของเราบ้าง